พี่ก็งูกินไงศอกเลย
เป็นหมอฟันเหรอพี่
ใช่ใช่ฟันไม่เลือก
เอา
คุณกลัวพ่อเขาว่าไง
เอ๊ะ
พี่อยากจะไปต่อยแม่งเลยอยากจะแทงเข่าเลยเจ๋งติดปากก็ตบสักทีคำว่าทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่เราใช้ชุดคำว่าดีที่สุดเพราะนั้นทีมชาติเราต้องไม่ได้ดูอายุแต่ว่า
เดี๋ยวพี่ ใจเย็นพี่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
แต่ถ้าโอ๊ยแต่แต่ไม่ใช่หกสิบก็คงไม่เล่นแล้วทีมชาติ
ไม่ใช่ไปเถอะ
บางทีสายเลือดใหม่เข้าไปอ่ะมันอาจจะได้แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่มันชี้ชะตาว่านัดนี้ต้องไปต่อหรือนัดนี้ต้องอะไรเนี่ยบางทีก็ทำไม่ได้พอเป็นอาเซียนเนี่ยยังไงต้องทองไม่ว่าตอนนั้นคุณจะเหลือนักเตะกี่คนคุณก็ต้องเอาทองมาคล้องคอให้ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปพี่ต้องสวัสดีป่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่
โอเคโอเคโอเค
ครับ
สวัสดีแฟนรายการหน่อยฮะ
อ่า
ครับผมอ่ะ
ครับ
อี พี ที่สิบนะครับสำหรับเติมตลอดวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญครับ
ครับ อย่างสูงลิ่งนะ
ครับผมนะฮะโค้ชโย่งครับ
ครับ พี่โยง
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้ชโย่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่ใช่โค้ชเตี้ยนะ
ครับผม
อันนี้โค้ชโย่ง
วรวุฒิศรีมาคะ
นะ วรวุฒิศรีมาคะเออ
อ่า อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทย
เฮ้ยชุดเอเชียนเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
อ่า
ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ
อืม
ถามนิดหนึ่งพี่จังหวะนั้นเขาไปทำอะไรพี่พี่ถึงโมโหโกรธาขนาดนั้นพี่
ไม่คือพี่ก็งูกินไงศอกเลย ไม่วันนั้นเหมือนบอกออกรายการว่าบอกมีพายกระซิบ
อ่า
เอาเหรอ
ถ้าเหลือเก้าคนสิบคนเราจะชนะ
อ๋
อืม
พี่เลยเป็นคนที่เขาเรียกว่าตัดสินใจคือยอมเสียสละ
อ เพื่อชาติ
เพื่อชาติ
ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดี
ใช่แต่ถ้ามีโซเชียลนะบอกให้นะ
มันอะไรดี เรียบร้อยอยู่ไม่ได้
ยังไงเพื่อ
<laughs>
อะพี่
ชาติอยู่ไม่ได้เลย
ผมว่าพี่อยู่ไม่ได้ช่วงนั้น
ครับ
แต่ว่าแล้วก็ผ่านมาแล้ว
ครับผม
โอ้ผ่านมาจะยี่สิบปีจะสามสิบปีพี่นะ
อืม เดี๋ยวนี้เป็นโค้ชแล้วคุณเจ๋งนะฮะ
เป็นโค้ช ฝีมือดีด้วย
ไม่
ทีมทีมชาติไทย
รายการอะไรเนี่ย
เติมตลอดพี่
เติมตลอด เติมตลอด
เกี่ยว
ชื่อรายการอะไรเนี่ย
เติมตลอดครับพี่
เติมตลอด
เอา
ไม่ใช่ยางมันโยกนะ
เห็นไม่มีของเติมตลอด
ถ้ายางมันโยกเนี่ยเติมตลอดใช่ไหมยางมันโยกเนี่ยเติมตลอด
เติมไม่พัก
อ่
เติมไม่พัก
เติม
า
เติมไม่หยุดเลย
ไม่พัก
คน
เออ
เออ
ติดตามใช่ไหมฮะ
ติดตามตลอด
ยางบานโยง
ยางมันโยกอี
เอาวันไหน
เฮ้ยรายการเนี่ยถ่ายครั้งเดียวเนี่ยมีสอง อี พี อ่า
ครับ อ่า
กูบอกมึงว่าอย่างนี้
<laughs> ข้อมูลสดๆร้อนๆเลย
ล่าสุดในแคมป์
อ่ะ
อ่าใช่ไหมเจ้าแคมป์มา
อ่า ได้ได้ได้
ครับ
โอ้
เฮ้ยแต่เราแต่เราผมยาวขึ้นนะ
อ้าว
อ้าว สมัยก่อนเป็นไงพี่
<laughs> โอ้โห
อ่ะ จริงๆถ้าใครเป็นแฟนคลับเจ๋งเนี่ยนะเขาเขา
เออเออ
พี่จะชอบดูเขาไอ้เดี๋ยวฟังเก้าเก้า
ครับ
เออ
เขาจะมี เอฟ ซี เจ๋งอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวนี้เจ๋งไม่ธรรมดาแล้ว
เป็นไงพี่ไง
ครับ
คือหล่อขึ้น
เหรออยากหล่อสายหล่อไหม
ใช่ใช่
ตัดผมบ้างไหม
สไตล์โอป้าสไตล์โอป้าพี่
อ้าว
เออเฮ้ยเหมือนเลย
โอป้าเกาหลีฮะ
เกาหลีเกาหลีเกาหลีเออเออ
เฮ้ยไอ้เจ๋งเฮ้ยมึงได้ว่ะ
จริงๆจริงๆเขาเอาจากด้านหลังมาไว้ข้างหน้าอีกทีนึงครับพี่
โอ้โห
ข้างข้างหลังไม่ค่อยมีเท่าไหร่พี่
หนักหนักกว่ากูอีก
พอแล้วพี่
<laughs> ครับ
ตอนนี้พี่โย่งทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เขาบอกรายการของนี่ไง
ไม่ใช่
<laughs> ต้องมา
มันไปแล้ว
อัปเดตในเรื่องของการเป็นโค้ชเป็นโค้ช
เออเป็นโค้ช
ต้องแสดงความยินดีกับพี่โย่งด้วย
ใช่
โอ้พี่โย่ง
ตอนนี้เนี่ยต่อสัญญาไปแล้วใช่ไหมพี่สำหรับราชบุรี
อ่าใช่ ตอนนี้ที่ทำก็คือราชบุรี
ครับ
อืม
ก็ไปเป็นที่ปรึกษาเป็นโค้ชแล้ว
อืม
แล้วก็จัดฟุตบอล
ครับ
ครับ
จัดฟุตบอลตอนนี้ก็มีอ่ามิกาซ่าพูดได้นะ
อืมได้พี่
อืม
มิกาซ่าทั่วประเทศยูสี่แล้วก็ international แล้วก็ของ พี ซี
ครับ
อืม
พี ซี ก็จัดตอนนี้เยาวชนชิงแชมป์ภาคใต้
อืม
อืม
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจะไปจัดแล้วก็ทำคลินิกกับยูซ่าแบตเตอรี่ทั่วประเทศเหมือนกัน
อืม
โอ้ครับผมเป็นหมอฟันเหรอพี่
ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ครบญี่ปุ่น
หรือว่าไง เป็นหมอฟันแฟนคำคลินิก
อ่าใช่ใช่ฟันไม่เลือก
โอ้
อย่าเผลอนะ
ฮาอีกแล้วฮาอีกแล้ว
ครับ
อ๋อเอ้ยงานเยอะเหมือนกันนะ
อ่าถามถึงในระดับทีมชาติบ้างคุณตี
แม่ เป็นพี่โย่งเป็นพี่โย่งที่พาไป
อ่ะ
ถ้ามองถึงการเตรียมทีมของทีมชาติไทยชุดใหญ่
ติดเนี่ย ครับ
รวมถึงชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วยที่
อ่ะ
เออ
จะลงเตะในวันพรุ่งนี้แล้วครับพี่ ไปเยือนเติร์กเมนิสถาน ตอนนี้การเตรียมทีมของอิชิอิแล้วก็นักเตะที่เรียกเข้ามาพี่โย่งมองไงบ้างชุดนี้ เอาชุดใหญ่ก่อนครับพี่
พี่มองว่าชุดใหญ่ก็ มันก็มีความลงตัวนะแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
อืม
ก็คือแต่ว่ามันจะหนักหน่อยตรงที่มันเล่นหญ้าเทียม
ครับ
คือบางคนจะบอกว่าเฮ้ยหญ้าเทียมมันแต่พี่บอกให้มันเล่นยาก
อืม
อืม
จังหวะฟุตบอลตก จังหวะเข้าสกัดหรือจังหวะห้าสิบห้าสิบ
อืม
อืม
เพราะมันมองถึงอาการบาดเจ็บนะ
ครับ
อืม
อ่าตรงนี้สำคัญพี่ว่าสังเกตว่าขนาดเราไปเจอ
อืม
สิงคโปร์หรือฟิลิปปินส์ที่ไปเล่นบ้านเขาอะ
ครับ
เรายังแย่นะ
อืม
เออแพ้กลับมาดิ
คือหญ้าเทียมเนี่ยพี่บอกให้มันเป็นไรแต่ว่าเราอย่ามาเป็นอุปสรรคคือ ในความคิดเลยนะยังไงก็แล้วแต่ก็ เอาแต้มกลับไปได้อะ
อืม
อืม
เอาคิดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมัน
ครับ
มันมันมีอะไรที่แบบปัจจัยตรงเนี้ยมันมันสำคัญแต่ถ้าเป็นมันยากจริงอ่ะไม่ใช่ปัญหา
อืม
ครับ
อืม
นะ
ถ้ามองถึงขุมกำลังเลยครับพี่ หมายถึงว่านักเตะชุดนี้เนี่ยอ่า
ถูกใจพี่ไหมอะ
อ่า
เรียกไปเนี่ยพี่ อาจจะไม่ถูกใจโซเชียลนะ
เออพี่มองว่า
อืม
เราต้องเข้าใจสไตล์อิชิเขาเขาเขาก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม
คือ เขาอ่ะมั่นใจในตัวเขา
ครับ
ครับ
ฉะนั้นทุกกลุ่มกำลังที่เขาเรียกไปเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจ
อืม
อืม
นะพี่ว่า เราอาจจะมองว่าคนนี้อาจจะเข้าไปเข้ามาอะไรเงี้ยแต่พี่มองชุดเนี้ยสุดท้ายแล้วถ้าเรามองสิบเอ็ดตัวแรกนะเฮ้ยมันก็โอเคนะ
อืม
อืม
ครับ
คือมันก็เก่งเลยนะเอาสิบเอ็ดตัวแรกอ่ะ
อืม
อืม
เอาพี่ว่ามันได้เลยใช่
เราพักพักผู้เล่นไว้เยอะแล้วก็อย่างที่พี่โยกบอกไปบางครั้งเราก็ต้องการนักเตะที่เรามีคู่มือในการใช้งานอยู่แล้วไง
อืม
ใช่ไหมก็นักเตะที่จากสมุทรปราการใช่ไหมล่ะพี่
อ่า
ครับ
เออก็ไม่ต้องแบบอะไรมากมาย
คุณคุณจะหมายถึงใครคุณจะหมายถึงใครที่คำถามนะคุณจะหมายถึงใคร
ฮะ
คุณจะหมายถึงใครคุณก็เอ่ยชื่อมาดิ
พูดชื่อมาเลย พูดชื่อมาเลย
อ่าคุณจะคุณก็เอ่ยชื่อมาดิ
พี่โย่งอย่าหาเรื่องผมเนี่ย
คุณ คุณกลัวคุณกลัวพ่อเขาว่าไง
เอ้ พี่โย่งเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือมันอย่างนี้อ่ะเราเราเราจะมองถึงเรื่อง
ยังไงพี่ยังไงพี่
เอ่อนักเตะหลายๆคนที่เขามีความมั่นใจคือคือพี่มองว่า
อืม
ในความคิดนะ
ครับ
พี่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย การตัดสินใจของเขาอะคือถ้ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาพี่รู้ว่าเขาเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม
อืม
คือเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไงใช่ไหมฉะนั้นถ้าถ้าเราจะทำอะไรโดยที่แบบมันจะดีหรือไม่ดีอะขอให้เป็นการตัดสินใจของเราดีกว่า
ครับ อืมอืม
ดีกว่าเป็นการตัดสินใจของสังคมรอบข้างอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ครับ
อันนี้คือในมุมมองของโค้ช
เออ
อืม
พี่พี่ว่าโค้ชโค้ชทุกคนนะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราตาม
ครับ
กระแสสังคมเนี่ยโซเชียลอะไรต่างๆมันก็ไม่มีจุดยืนถูกป่ะ
ครับ
อืม
อืม
เอาเกิด
มีทั้งดีมีทั้งวิจารณ์นี่พี่เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกไหมพี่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 คิดว่านะพี่ว่า
อืม ครับ
พี่ว่าเราต้องยอมรับว่าตำแหน่งกองกลางอะในประเทศโอ้โหมันเยอะมาก
อืม
คือกลางในประเทศเรามันเยอะจริง
ครับ
อืม
ๆคุณจะมีหลายชื่อเลยบอกโอ้โหน่าจะติดน่าจะติดแต่เราก็ไม่รู้สาเหตุอะไรนะ
อืม
อืม
บางคนอาจจะ
ครับ
ต้องกลับบ้านหรือไปเที่ยวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ครับ
อืม
อ่าอะไรหลายๆอย่างใช่ใช่ใช่
อืมอืม
ถ้ามองผลลัพธ์นะพี่ เอ่อเพียงพอไหมสำหรับชุดนี้ที่จะบุกไปเอาชนะเติร์กเมนิสถานได้
จริงๆพี่ว่าถ้าไม่ติดกับเรื่องหญ้าเทียมนะพี่ว่าเพียงพอ
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าตอนนี้พี่ว่าเอ่อกองหน้าที่เรียกไปอ่ะอย่างเช่นฟ้องตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ คือแบบมันดีอยู่แล้วไอ้ฟ้องอ่ะ
ครับ
อืม
ส่วน ส่วนเอ่อสุภชัย
อืม
ครับ
พี่ว่าก็หวังพึ่งได้นะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนด้านข้างทั้งเจริญศักดิ์ทั้งเอกนิษฐ์หรือ
อืม
อืม
ใครหรือไม่ก็เจชนาธิป
ครับ
อืม
คือเราเราเรามองว่าเราไม่จำเป็นต้องมีกองหน้ายิงก็ได้
อืม
อืม
คือตอนนี้ทีมชาติเราอ่ะพี่ว่ามันยิงในทุกตำแหน่งอะ
อืม
แม้กระทั่งเบนเดวิดหรือใครก็แล้วแต่เยอะแยะใช่
อืมครับ เอ่อตอนนี้ไอ้แนวทางของชีเหมือนจะเหมือนจะผ่องถ่ายเลือดใหม่พี่เขาจะเอานักเตะแบบชุดใหม่เออชุดใหม่อย่างเงี้ย
อ่า
มองว่าไงพี่พี่ว่าอนาคตยังไง
คือในความคิดพี่อะนะ
อืม
คำว่าทีมชาติไทยอะไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าพร้อมเนี่ยเราใช้ชุดคำว่าดีที่สุด
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เราต้องยอมรับว่าเราไม่เคยประสบความสำเร็จหลักๆเลยนะในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย
อืม
นะอย่างเช่นเหรียญเอเชียนเกม แม้กระทั่งตอนที่เราอยู่นะ
อืม
หรือไปฟุตบอลโลกหรือเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืมอืม
หมายถึงว่าเข้ารอบเอ่อรองชนะเลิศอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ครับ
<coughs> ครั้นั้นทีมชาติเราต้องไม่ได้ดูอายุ
อืม
บางทีคนอายุจุดจุดหนึ่งอ่ะเขาอาจจะเล่น peak ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนแต่ถ้าเจ็ดแปดเดือนนั้นนะมันมีช่วงทีมชาติอยู่
อืม
ก็น่าจะเรียกเข้าไป
อืม
เพราะว่าเราต้องยอมรับคำว่าทีมชาติเนี่ยคือมันเป็นแรงกดดันนะ
อืม
บางทีสายเลือดใหม่เข้าไปอ่ะมันอาจจะได้แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่มันชี้ชะตาว่านัดนี้ต้องไปต่อหรือนัดนี้ต้องอะไรเนี่ยบางทีก็ทำไม่ได้
อืม
อืม
บางทีแรงกดดันไปถาโถมตรงเขามากเกินไป
ครับ
อืม
นะฉะนั้นพี่คิดว่าต้องเอาชุดที่ดีที่สุด
ดีสุด
ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคุณต้องเป็นชุดที่ดีสุดแต่ว่า
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
แต่ถ้าโอ๊ยแต่แต่ไม่ใช่หกสิบก็คงไม่เล่นแล้วทีมชาติ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงว่าแบบสักสามสิบขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ยได้ได้จริงๆทีมชาติไทยชุดใหญ่คุณดูโรนัลโดล่าสุดดิ
เออ
สี่สิบแล้ว
เออแล้วเขาก็ยิงตีเสมอแล้วสุดท้ายชนะจุดโทษ
เขาจะยิงให้ครบหนึ่งพันประตูเลยพี่อืม
เขาจะเลิก
แต่ว่าถ้าถ้าไม่เล่นไทยลีกอ่ะสองพันก็ได้นะ แต่อาจจะไม่ต้องไปไทยลีกสามอะไรเงี้ย
<laughs>
พี่โย่งฮาอีกแล้วอ่ะ
เอาไปถึงชุด
อ่า
ยู ยี่สิบสาม บ้างครับ
อ่า
เออเคยทำมาแล้ว
ยู ยี่สิบสาม นี่พี่โย่งเคยเป็นโค้ชทีมชาติไทยมานะ
อ่าอ่า
ครับ
ฮะพาทีมได้เหรียญทองซีเกมมาเมื่อปี
เออ
สองพันสิบเจ็ดเนาะที่
สองพันสิบเจ็ดไง
ที่มาเลเซีย
ผมอยู่ในสนามด้วย
เอาล่ะที่มาเลเซียใช่ไหม
อืม
มาเลเซียอ่า
อืมอืม
โหดีนะที่เจ๋งอยู่ในสนามถ้าเจ๋งไม่อยู่พี่อาจจะได้รองแชมป์ก็ได้
สนามบิชาสเตเดียมอ่าเขา
ฮะอะไรเลยนะ
บิชาสเตเดียม
เอ๊ะมันใช่ป่าวะ
ใช่ป่าวะ
ใช่ <laughs> เปล่าฮะ
ใช่ไม่ใช่ไม่
มันมีชาลัมกับอะไรนะไอ
เฮ้ยไอชาลัมชาลัมถ้า
เออไม่รู้อ่ะ
เออ
บิชามาอยู่สิงคโปร์
อ่าอ่า
เรียบร้อย
<laughs> คุณจะไปสิงคโปร์อีกแล้วนะ
เออใช่ใช่
เรียบร้อยเรียบร้อยเขาชอบเข้าประตูตัวเอง
คุณมีอะไรที่สิงคโปร์อะ
เอามา ไปไปด้วยกันพี่
มีอะไรอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
ผมเห็นพี่เครียด
คุณมีลูกหรือว่าอะไร
ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณเจ๋งก็เคยไปมาเลเซียแล้วก็ไปรายงานข่าว
อ๋อแล้วก็แล้วก็ไปมีไปมีลูกที่มาเลอยู่
ไปไปรายงานข่าวซีเกมรายงานจากสิงคโปร์ครับ
อ๋อ
ครับ
เรียบร้อย
อ๋อคุณเคยแล้ว
จน จนที่ทำงานบอกเฮ้ยสุดท้ายต้องไปสิงคโปร์หรือว่าไปมาเลเซียกันแน่
อ่าเนี่ยคุณรับงานเยอะเกินไปไงช่วงนั้นนะคุณรับงานเยอะ
วันนั้นเนี่ย จำได้ว่ายูวิสามพอพอได้แชมป์พี่โย่งนะโดนวิจารณ์บอกว่า
ครับ อืม
อ่า
ผมน่าจะเป็นเอ่อโค้ชที่
พาทีมได้เหรียญทอง
เอ่อพาทีมได้เหรียญทองแต่โดนวิจารณ์เยอะสุดแล้วมั้งโอ้แบบผมสงสารเห็นใจพี่เลยนะ
อืมอืม
อ๋อไม่หรอกเอ่อมันมันเป็นเออเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่
ครับ
ที่มันเป็นมุมมองอีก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 ด้านหนึ่งนะจริงๆการการเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยคือ
เออ อืม
อย่างพี่นะอาจจะยังไม่คุ้นชินตรงที่ว่าการวิจารณ์เนี่ยเพราะว่าเราเราอยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราอยู่กับมันได้พี่ว่าโค้ชทุกคนมันต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม
ครับ
อืม
ผลงานเท่านั้นที่ที่จะทำให้คุณเขาเรียกว่า คือคืออย่างน้อยเราก็พูดได้อะว่าว่าเราอยู่เราเคยทำอะไรหรือดีหรือไม่ดีใช่ไหม
พิสูจน์
อืม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ย เราต้องรับให้ได้แค่นั้นเอง
อืม
อืม
แต่ว่าพี่โยเนี่ยคือไม่ไม่ค่อยสนใจเพราะว่าพี่พี่โยเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์แบบไม่นั้นเลย
อ่า
แบบแมนนวลอยู่เลย
เฮ้ยจริงๆพี่ก็สนใจนะ
ใช่พี่
พี่อยากจะไปต่อยแม่งเลยจริง
แต่ทำไม่ได้เลยพี่
ฮะได้ถ้าเจอ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เอออ๋อ
หน้านะ อยากจะแทงเข่าเลยอะเจ๋งแต่ไม่รู้ว่าใครไงเจ๋งบอกไม่ได้ว่าคือใคร
ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ นี่พี่คนเนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ผมได้ชื่นชมตลอดชื่นชม
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีไม่มีเออ
ตลอด อ่ะพูดถึง ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ครับในการเรียกนักเตะเข้ามาเสริมทีมเนี่ยอย่างที่
อ่ะ
ทราบกันเนาะคุณเจ๋งคือบางทีนักเตะเนี่ยจากไทยลีกหนึ่งอาจจะยังไม่ได้เรียกเข้ามามาก
อืมอืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
ครับ
นักไป
เข้าใจ
เออ
ส่วนใหญ่เป็นนักเตะไทยลีกสองไทยลีกสามตรงนี้เนี่ยศักยภาพมันเพียงพอไหมพี่โยงที่จะนำมาใช้ในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็รวมถึงซีเกมปลายปีนี้
จริงๆอ่ะศักยภาพนักเตะอะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองสามเนี่ยโอเคมันมันมันก็ตามระดับอยู่แล้วนะ
ครับ อืม
แต่พี่มองว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือเราต้องหาจุดลงตัวให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะว่าเราซ้อมตาม FIFA Day นะ
ครับ
อืม
คณะ FIFA Day มันจะมีอยู่ไม่กี่ครั้งต่อปี
อืม
ฉะนั้นถ้าเราได้ทีมที่ลงตัวเร็วที่สุดอะพี่ว่าเราก็จะเตรียมทีมได้ดีขึ้น
อืม
ครับ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังลองไปเยอะลองไปเรื่อยลองไปเรื่อยอะไรเงี้ยพอถึงจุดจุดหนึ่ง จะเอาความลงตัวบางทีมันไม่ทัน
อืม
อืม
นะแล้วก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ นักเตะที่เล่นเนี่ย มันก็จะอยู่ในทีสองทีสามเยอะเพราะว่าเดี๋ยวพอปีหน้ามัน ฤดูกาลหน้ามันต่างชาติลงเจ็ดคนถูกไหมแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีสำรองอีกนะ
อืม
อืม
พี่ว่านักเตะไทยตอนเนี้ยน่าจะอยู่ในตำแหน่งในความคิดพี่นะประตูแบ็กซ้ายแบ็กขวา
อืม
อืม
หรือไม่ก็ตรงกลางนิดหน่อย
ครับ
อืม
ข้างหน้าเนี่ยหรือคู่เซนเตอร์ไหนเป็น
ต่างชาติ
ต่าง
ต่าง
หมดเลย
ชาติหมดแล้ว
ชาติ
ฉะนั้นมันก็จะเด็กก็จะเทรดลงมาที่ทีสองแล้วก็ลงมาที่ทีสาม
อืม ครับ
อืม
อ่าใช่
นี่มันจะเพียงพอไหมพี่โย่งกับผลงานที่รายการที่กำลังจะมาถึงชิงแชมป์อาเซียนชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีแล้วก็รวม
อ่า
ซีเกม
ถึงซีเกมปลายปีนี้ด้วย
พอ พี่ว่ายังไงเนี่ยตอนนี้เขาเขาไปอยู่ในบ้านเราก็ก็พี่ว่าก็หกเจ็ดแปดเดือนแล้วนะ
อืม
อืม
โค้ชโค้ชคนใหม่นะ
ครับ
พี่ว่าเขาคงดูแล้วว่า เอ่อ ใครที่ที่อยู่ในใจเขาบ้างว่าไหนก็มีผู้ช่วยมี เอ่อ ตองอีกถูกไหม
อืมกวิน
อืม
อ่าแล้วก็มีเอ่อใครนะลูกพี่ตุ๊กอ่ะ
พี่ตุ๊กไอ
เอ่อ
พี่ชายของไตโบอ่ะเออ
อ่า ชื่ออะไรนะเอ่อ
ชื่ออะไรนะ
เนี่ยเห็นไหม
นะ
ติดปากก็ตบสักที
เออ
เนี่ยใช่ใช่ใช่
ครับเป็นโค้ชเป็นโค้ชลูกชายของพี่ตุ๊กอ่ะ
ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
ครับครับ
อืม
นึกชื่อไม่ออกเหมือนกัน
ผม
เออ
ผมยาวๆ
<laughs> ผมสั้นๆ
เอาละ
ผมสั้น
เนี่ยก็เป็นทหารคุณเจ๋ง
มึงมึงเล่นกับพี่ตุ๊กกันพี่ตุ๊กเล่นนะ
หยอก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 จำชื่อไม่ได้เออเป็นโค้ชเหรอพี่
ใช่
ครับ
เออเออเออ
เออ
เออเออ
ใช่นี่กูจำไม่ได้นะมีลายอยู่นะ
เหรอ
สนิทอ่า
เออ
เอาต่อต่อต่อ
สนิทแต่จำชื่อไม่ได้
ครับ
ครับ
ยูยี่สิบสามจะไปถึงเหรียญทองไหมพี่เพราะว่าในครั้งที่แล้วที่กัมพูชาอย่างที่ทราบกันนะมีดราม่าแล้วเราก็ไม่ได้เหรียญทอง
อ่าอ่า อ่า
ครับในครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพด้วยแรงกดดันน่าจะพอสมควรนะพี่
โหคือ คุณเป็นเจ้าภาพด้วย
อืม
อืม
<laughs> ยังไง
ต้องทอง
ถูกต้อง
อย่างเดียวไม่มีเหรียญไหนเลยเหรียญไหนใช่ไหม
ถูกต้องคือพอคำว่าเจ้าภาพมัน แล้วมันเป็นเป็นระดับอาเซียนนะนะ
อืม
อืม
แต่ถ้ามันเป็นแบบเอเชียอะไรเงี้ยมันอย่างเออพอเป็นอาเซียนเนี่ยยังไงต้องทอง
ครับ
อืม
ไม่ว่าตอนนั้นคุณจะเหลือนักเตะกี่คน
อืม
อืม
คุณก็ต้องเอาทองมาคล้องคอให้ได้
อืม
อืม
ใช่
ก็คือเป้าหมายเดียว
เป้าหมายเดียวจริงๆเป้าหมายเดียวคือซีเกมถ้าเล่นในบ้านต้องทองใช่
สำหรับทีม ครับ อืม
อืม
ผมโยงก็มองว่าเรามีโอกาสที่จะได้ทองในบ้านด้วย
พี่ว่ามีโอกาสนะเพราะว่าเพราะว่า
สำหรับชุดนี้
พี่ดูแล้วเด็กชุดเนี้ยหลายๆคนมันก็มีมีมีชื่อแล้วก็มีมีชื่อชั้นอยู่นะแต่ว่าเหมือนที่บอกว่าขอให้
ครับ
รวมตัวให้เร็วคือได้นักเตะในดวงใจให้มันเร็ว
อืมอืม
อย่างน้อยสัก
อืม
สามสิบคนนะ
ครับ
อ่าสามสิบคนนิดๆแต่ว่าจะจะไป เยอะสักสี่ห้าสิบในใจอยู่โห มันยากที่มันจะสลับลงเพราะว่าฟีฟ่าเดย์ครั้งมันมีแค่สองเกม
ครับ
อืม
ให้มีใจสักสามสิบอาจจะมีบาดเจ็บหน่อยนิดหน่อยเนี่ย
อืม
ได้อยู่
ครับ
ครับชื่อโคเต้ยเต้ย
เออ เห็นไหมเออใช่ใช่โค้ชเต้ย
ไป search
พาร์เนอร์โบมผมหาอยู่
เออ
เออ
ที่ว่าเงียบๆไปเมื่อสักครู่นี้
เห็นไหม
หาหาหา
นะ
เออดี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 เพราะเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่เอ่ยชื่อไอ้เต้ยเครื่องเลย
อ่าเครื่องไง
ครับ
เครื่องเครื่องนี่เขาจบโปรรุ่นรุ่นล่าสุด
เออครับ เอาเหรอโปรเลเซนเลยพี่
อ่าโปรเซนโค้ชเต้ยจบโปรเซน
มาเป็นสตาฟของทีม
โอ้ สตาฟ
อ่าเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยของนิชิกายะ
ยูยี่สิบสาม
นิชิ
อ่
อ่
กายะอ่
าจำได้แล้ว
า
าครับ
ครับ
อ่าจะเป็นฮาฮาโตริอยู่แล้วนะทีแรก
อืม ฮาโตรินินจาพี่
อานินจาถ้าโดเรมอนนะ
นินจา โดเรมอนก็เออ
หุ่นยนต์ อ่าโอเคโอเค
นี่อะไรวะเนี่ยเทปนี้เราได้อะไรบ้างพี่เออ
อ่ะ
ถามผลงานนิดนึงย้อนไปในฤดูกาลที่ผ่านมาของราชบุรีเป็นไง
ครับ
ครับ
บ้างครับพี่โยง
ก็ถือว่า ในลีกอะเราพอใจเลยนะเรา
อืม
อืม
จบอันดับที่ ที่อันดับที่สี่แต่ว่าในในบอลถ้วย
ครับ
สองสองถ้วยที่เล่นรอบรองเนี่ยโอ้โห
อืมอืม
อืมอืม
เสียดาย
ครับ
เสียดาย
จริงๆคือ มันก็โทษใครไม่ได้ก็โทษเราเลยแต่ว่า แม่พอหลังจากเราแพ้นะสองเกมติดอะฝนมันไม่ตกเลย
ครับ อ่า
อืม
คือมันมาตกเอาช่วงที่เราแข่งเนี่ยช่วงนั้นอะ
คือ
อืม
เสียดายมากเลย
ปัญหาสภาพสนามด้วย
อยากจะขึ้นไปคุยกับพระพิรุณเลย
อืมอืมอืมพี่โทษสนาม
ไม่ได้โทษ
<laughs>
กูบอกว่าอย่าไปขึ้นคุยพระพิรุณ
อ๋อโทษโทษพระพิรุณ
อ่า
มีนัดหนึ่งที่นำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เออ
สองศูนย์
อืม
อ่า
พูดถึงบรรยากาศของเกมนั้นหน่อยพี่
เออจริงๆวันที่เจอบุรีรัมย์นี่ต้องต้องต้องแบบยอมรับเลยว่า มันเป็นอะไรที่เราอยากจะกลับมาด้วยว่าในบ้านเราเราแพ้เขาเยอะใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็วันนั้นต้องแบบ ขอบคุณทั้งสองทีมนะที่เล่นด้วยด้วยด้วย
สนุก
ด้วยสนุกทำให้แฟนบอลแบบ
อืมอืม
สองทีมก็มันอ่ะ
ครับครับ
ครับ
ใช่แล้วสุดท้ายผลการแข่งขันมันก็มาเป็นของเรา
อืม
อืม
นะครับ
ตอนนี้ก็ต่อสัญญาไปเรียบร้อยกับ <coughs> ราชบุรีใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือเออคุยกันนอกรอบว่าพี่พี่ก็ถามว่าเอ๊ะผมเคยเจอพี่ไงว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเห็นพี่ไปคุมซ้อมหรือสรุปแล้วเป็น head coach ของ head coach หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับเอ่อพี่เจี๊ยบใช่ไหม
เออเฮโคเฮโคมีทีมเดียวครับ <laughs> ทีมนี้ไม่มีครับ
ทีมเดียว มีทีมเดียวไม่มีเป็นที่ปรึกษา
อ่าใช่ <coughs> ก็ก็ก็คือช่วยกับเจี๊ยบอ่ะ
อืม
อืม
อ่าช่วยเจี๊ยบแต่ว่าเจี๊ยบนี่คือหลักเลย
ครับ
ครับ
ในการซ้อมแล้วก็ปรึกษากันอะไรประมาณเนี้ย
เจี๊ยบสมชายนะ
อืม
อ่าใช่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 คุณคุณมีเจี๊ยบเจี๊ยบอะไรเหรอเจี๊ยบ
ไม่ไม่ไม่ เจี๊ยบเชิญยิ้ม
สุดแล้วเราเจี๊ยบพิจิตรามาล่ะ
ถ้าเจี๊ยบถ้าเจี๊ยบเชิญยิ้มนี่เลยพี่
โอ้โห
อ๋อเป็นที่ปรึกษาให้แต่
ครับ
อ่า
ว่าคุมซ้อมหรือว่าดูแลแท็กติกการเนี่ย
คือบางครั้ง
อืม
เอาเหรอ
อ่าบางบางครั้งที่ ที่ที่เจี๊ยบโทรมาแล้วก็ไปได้เพราะว่าเพราะจริงๆแล้วคือราชบุรีเออคุณจำไว้เลยจริงๆสองคนเนี่ยสำคัญมาก
อืม
อืม
ก็คือประธานสโมสร
อืม
คุณฟุกกับเจี๊ยบ
ฟุกเสียฟุก
ครับ
เพราะว่าโอ้โห บี้กับพี่มาตั้งแต่ตอนอยู่สุพรรณเลยนะ
อืมอืม
อืมอืม
ตั้งแต่เจอกันเมื่อสิบปีที่แล้วอะ
ครับ
ครับ
สุพรรณนี่เมื่อก่อนแบบขับเคี่ยวมาตลอด
ครับ อืม
อืมอืม
ใช่ใช่
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งสำหรับราชบุรี เอฟ ซี เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา
อันดับสี่สูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรนะพี่
เป้าหมายแล้วพี่ในฤดูกาลถัดไป
อืมอืม
เออพี่
ไม่แน่ใจ
คิดว่าน่าน่าน่าจะสูงสุดแล้ว
น่าจะ
อืมอืม
ตอนแรกผมนึกว่ากาตารางผมว่าพี่บอกเฮ้ยดูบอลไทยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ไม่คือการ
ต้นอันดับสี่นะเว้ย
ไม่ไม่คือการตารางอ่ะเออช่วงเล็กเล็กประมาณสี่ห้านัดแรก
ครับ
ใช่ไหม
อ่าแต่ตั้งแต่ตอนหลังฟอร์มฟุตบอลเริ่มลงตัวอะไรต่างๆเนี่ยเออมันก็ดีขึ้น
เออ อันดับสี่เลยนะ
อืม
เออผมไม่รู้เฮ้ยโอ้โหอันดับสี่เลยนะ
ครับ
จะตกใจทำไมล่ะสิ
เออ ตกใจสิ
จะได้แชมป์นี่น่าจะตกใจ
เออ
เออ
ฝามันเลยคิดไว้แล้วพี่
โอ้โห
มันเลยคิดไว้แล้ว
อ่าคือคือเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าคำเนี้ยนะ
ครับ
อืม
เมื่อก่อนพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันใช้ได้นะ
เฮ้ยใช้ได้นะพี่
อืมอืม
เออจะจดลิขสิทธิ์ไม่ได้
เอ้ยพี่ต้องไปจดลิขสิทธิ์เหมือนไอ้เนี่ยเออ
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะฟ้าลิขิตเนี่ย
เหมือนไอ้โคศกไอ้มวยนะพี่ไมเคิลบัฟเฟอร์ไง Let's get ready to rumble อะไรนะพี่
มันจดอะไร แปลว่าอะไรวะ
ฟ้ามันไม่ชักจะไม่รู้พี่ ฟ้าเลยคิดไว้แล้ว
อ่า
โอ้
เออผมอยู่ยี่สิบสามตอนนั้นไงเราจะ
ใช่ใช่
ฟังแล้ว
ไปบอลเออแล้วพี่ก็สวมกอดกับนี่ไงไอ้เจ้าส้มเช้งอะพี่
อืมอืมอืม
อ่า
โจนาธาน แล้วก็รักกันมาจนถึงทุกวันนี้
ไอ้ยาสุดยอด
โจนาธานก็ต่อสัญญาอยู่กับราชบุรีใช่ไหมพี่
อ่าเขามีอยู่แล้วรู้สึกสัญญาเขาเหลือสองสามปีมั้ง
อ่า
อ๋อเขาเขาเขาอยู่ต่อใช่ไหม
อ่าเขาอยู่ต่อ
ครับ
มันตอนนี้มีข่าวว่าจะจะไปไงใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืม
เออ
เขาอยู่ต่อแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่นะ
<laughs>
ก็อยู่นี่เออกระโดดคอกอกอด
อ่าใช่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 
อ่าอ่า
มองโกเลียมองโกเลีย
อ่ามองโกเลียโอเค
เออ
โอ้นี่จำแม่นนะจำแม่นนะ
ใส่กกนตัวเดียวอ่ะเออใช่ไหมโจนาธานอ่ะเออ
อ่าโอเค อ่าเข้าใจ
จำจำแม่นเลยคุณเจ๋งเนี่ย
อยู่ยี่สิบสาม
นี่มองมองมองไปถึงข้างล่างเลยเหรอ
โจนาธานออกมาจากห้องไง
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ปกติเขาก็นุ่งเกงในตัวเดียวเท่านั้นแหละฮะคุณเจ๋งนุ่ง
เออ
เออ
อ๋อหนึ่งสองมา
สองสองตัว
ฟ้าคนมันจะเข้ารอบแล้วเข้ารอบสิฟ้าลิขิตไว้
ครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้ว เออ
ถ้าถามถึงเป้าหมายในฤดูกาลหน้าของราชบุรี อ่าโค้ชโย่งวางไว้ว่าไงบ้างครับ
จริงๆปีนี้ตามข่าวคือเราได้ไปเล่น เอ ซี แอล สองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็บอลลีกอะเราก็อยากจะทำให้ ดีกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็เราอยาก ได้แชมป์บอลถ้วย
อืม
อืม
นะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคือเราอยากได้สักถ้วยอะ
ครับ
แล้วก็ปีนี้โชคดีที่ที่ที่แบบตัวหลักก็อยู่กันครบ
อืม
อืม
แล้วก็พี่ก็มองว่าอีกอย่างก็คือในการเล่นบอลระดับเอเชียเนี่ย เราอยากจะเข้าไปแล้วก็ทำผลงานได้ดีคืออย่างน้อยเราก็คือหนึ่งในตัวแทนของประเทศอะนะ
ครับครับ
อืม
อย่างน้อยก็เข้าไปรอบให้ลึกที่สุด
ครับ
อืม
อ่าตามที่ประธานสโมสรคุณฟุกเขาเขาเขาก็ต้องการ
อืม อืม
ครับ
ใช่
ครับเรื่องของโค้ชเนี่ยก็อ่ะพี่เจี๊ยบกับพี่โย่งเนี่ยคือทำทำทีมให้ได้บริผลงานดีสุด
กล้า
เรื่องของนักฟุตบอลเป็นไงบ้างพี่เข้าใจระบบของโค้ชแล้วก็เออนักเตะมีส่วนสำคัญมากน้อยแค่ไหนพวกเจ้ากันพิธิวัฒน์เจ้าโจนาธานอะไรพวกนี้พี่
อืม คือ
อืม
คือคือจริงๆตอนนี้ต้องต้องต้องขอบคุณโค้ชเจี๊ยบนะเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อจริงๆฟุตบอลที่เล่นปัจจุบันเนี่ยมันเป็นฟุตบอลที่ที่เขาอยากเขาเล่นมาอยู่แล้วไง
ครับ
อืม
แต่ปีนี้มันเติมเต็มด้วยตัวนักเตะที่มันลงตัวอะไรต่างๆ
อืม
อืม
ใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบนักเตะเข้าใจ concept ของทีม
อืม
อืม
เออนะเข้าใจ concept ของทีมก็ ก็หมายถึงว่าตัวใหม่ที่เราจะเอาเข้ามาสมมติเนี่ยนะมันก็จะต้องประมาณที่แบบเล่นตามที่เรา concept ที่ ที่ที่ทีมวางไว้ได้
อืมอืม
อืม
อ่าฉะนั้นนักเตะพี่คิดว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ มั่นใจแล้วก็ลงตัวเพราะต้องตัวหลักไม่ว่าจักรพันธ์
อืม
ธนวัฒน์หรือ โจทานหรือใครก็แล้วแต่หลายๆคนก็
อืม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 
ก็ก็ยังอยู่ครบหมด
ครับ
โอ้โหเนาะ
อืม
ใช่
ยังใช้โครงสร้างเดิมนี่
ครับ
อ่าแม้กระทั่งประตูกำพลอะไรพวกนี้
เหมือนเยอะ เออกพลปฐมอัครกุล
โอ้โห
อ่าใช่
แม่นเนี่ยแม่น
ถูกต้องแม่นมาก
อ่ะก็คือภาพรวมเนาะโค้ชเจ๋งเพราะว่าโค้ชโย่งก็อย่างที่ทราบกันนะ
ฮะ ครับผม คู่คิดในวงการฟุตบอลไทย
เคยนำทีมชาติไทยของเราคว้าเหรียญทองมาแล้วก็เป็นมุมมองเนาะที่จะ
ครับ
อืม
ให้กำลังใจนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยของเราทั้งชุดใหญ่
อ่า
แล้วก็ชุด
ครับ
ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะครับผมเชื่อ
ใช่
อ่า
ว่าแฟนๆบอลในบ้านเราก็จะต้องติดตามแล้วก็ลุ้นให้กำลังใจกันเหมือนเดิมแหละ
ครับ
แม้ว่าจะมีวิพากษ์วิจารณ์บ้างมีความคิดเห็นที่หลากหลายออกไป
เราใครที่วิจารณ์โค้ชโย่งเนี่ยเนี่ยโค้ชโย่งมองอยู่นะใช่ไหมเออ
จะให้เจอนะ
ถ้าโค้ชโย่งใช้เอ่อ Android ใช้ระบบ iOS นะ
ใช้แล้วใช้ตอนนี้ใช้แล้ว
อ่าอ่า
เออ
ใช้ใช้มานานแต่คุณ
แต่ก่อนพี่ใช้ซัมซุงไอ้
ไม่ไม่คุณแป้งให้มาตั้งแต่เข้าอยู่คุณแป้งใช่
คุณแป้งมาตั้งแต่มาดามแป้งซื้อให้พี่นะ
ใช่เพราะว่าแกบอกว่าเออถ้าไม่ใช้ไม่ต้องมาเป็น
อ่าอ่า
แต่ก่อนติดต่อติดต่องานเนี่ยพี่โย่งนะ
ครับ
อ่า
เออต้องโทรศัพท์นะเพราะว่าไม่มีไลน์ไปพี่
ใช่ใช่
ครับ
แกใช้โทรศัพท์แบบรุ่นแบบธรรมดาธรรมดา
ดีไม่เขียนจดหมาย
อืม
สมถะอะเออไม่ส่งนกพิราบไปนะพี่
<laughs>
เอ
เออสื่อสารกันพี่เนาะ
อเฮ้ยส่งรูปร่างมาพี่ยิงเลยนะ
เออยิงเหรอโอ้ยิงมาปิ้งกินนะ
เออปิ้งยิง
ไม่คิด
ย่างบ้านโย่ง
โอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้รักษารักษาไม่ได้ไม่ได้
รักษาไม่ได้ไปรักษาหน่อยครับผม
เออ
โอเค
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับเติมตลอดนะครับต้องขอบคุณโค้ชโย่ง
ครับผม
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับเอาละครับหมดเวลาสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ